เจ๊ติดเล่า
สามสอง สวัสดีครับ <laughs> ขำแล้วเนี่ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เจ๊ติดเล่า นี่ก็อยู่กับโปรดิวเซอร์แป้งนี
ใช่ สวัสดีครับวันนี้พี่แป้งมาครับ
่ ใช่
เรามี TikTok แล้วนะทุกคนแต่ว่ายังไม่ได้ลงอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวขึ้นตรงนี้
ชื่อช่องว่าน้องแป้งแป้งนะครับ
เฮ้ย น้องแป้งแป้ง ชื่อช่องน้องแป้งแป้งนะครับ
ใช่ นี่กับรายการอะไรเนี่ย
อยู่ในการเจ๊ติดเหล้าแต่วันนี้เจ๊ไม่อยู่นะครับ
เออ เจไม่อยู่
เจ๊ติดหมูย่างเกาหลีไงไปติดใจไง
อืม เออใช่เจ๊ไปเกาหลีใช่
อืม
กลับมาเราจะเห็นเจหน้าใหม่บอกเลย
ใช่เจ๊ไปเกาหลีมาเจ๊ไปทำหน้า
ไปทุบหน้ามาเลยคำนี้
อืม โดนคนข้างๆอ่ะโต๊ะข้างทุบโบ๊ะเมาไงเอาแล้วเสียงดัง
ข้างๆทุบเลย ไม่ใช่เจ๊ไปนี่ เอฟซี
อ๋อ
ออนไลน์
เสียอะไร
ใช่ไปงาน เอฟ ซี ออนไลน์
ใช่เดี๋ยวก็กลับมาละ
มองหานิดนึงว่ามันจะอยู่บนเสื้อใช่ไหม
มีนี่มี
ไม่มันอยู่มันอยู่
อ๋อ
มีใช่นี่เอ
นี่ นี่นี่
อมีมีใช่
มีมี
เออ
ช่วงนี้เป็นไงบ้างจ่าบิ๊กอากาศเมืองไทย
อากาศครับเอ่อเมื่อเช้านะครับผมดูมานะครับพยากรณ์เขาบอกว่าอาจจะมีความคิดถึงตกเป็นบริเวณกว้าง
เฮ้ย
แต่จะไม่มีความอ้างว้างแม้ฟ้าจะไม่สดใส
เอ้ย
อาจจะมีลมแรงซึ่งพัดพาความห่วงใย
เออ
ถึงแม้สภาพอากาศจะไม่เป็นใจแต่สภาพความห่วงใยชัดเจนเฮ้ย
เอ๊ะ
อันนี้ไม่เตรียมเนี่ย
อ่ะก็
อยู่ๆมาเฉย
ได้ไม่นี่จะมาพูดถึงเรื่องเด็กปั้นของสโมสร
ครับผม
ที่อะไร
ย้ายออกไปแบบไร้ค่าตัว
อ่าถ้าพูดถึงการย้ายตัวแบบไร้ค่าตัวเนี่ยจ่าบิ๊กนึกถึงใครบ้าง
อืม
ที่ผมนึกถึงก็จะเป็นชาบีเนสตา
อ่า
แล้วก็มีเมสซี่ด้วย
อ่า
ที่ย้ายตัวแบบจะไม่มีค่าตัวนะอืม
อย่างของลิเวอร์พูลก็ล่าสุดเลยไงเทรนต์
อืม
ที่เป็นข่าวว่าแบบจะไปกับมาดริด
ใช่ไปแน่นะ
น่าจะไปนะมาดริดหรือไม่ก็อาจจะไปไปแบบเมืองทอง
ครับ เฮ้ย
มาแบบติดใจอาหารไทยไง
ผมว่าไม่ใช่ติดใจ <laughs> อย่างเชลซีของพี่แป้งอะ
พี่มายุคแบบปีสองศูนย์สองศูนย์ก็เลยยังไม่ได้มี
อ๋อ
อืม
ไม่รู้จักใครมาก
ซึ่งพี่แป้งเนี่ยเชียร์เชลซีเนาะเผื่อแฟนช่องไม่รู้
ใช่ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
เชียร์เชลซีแล้วพี่ชอบใครในเชลซี
เอนโซเฟอร์นันเดส
อ่า
อ๋อในยุคนี้ใช่ไหมแล้วก่อนหน้านี้มีไหมก่อนหน้านี้
ใช่ ก่อนหน้านี้ไม่ทัน
อ๋อไม่ได้ทันไม่ได้ดูโอเค
ใช่อันนั้นไม่มีเน็ตไงบ้านไม่มีเน็ตไม่ทันดู
มันนอขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เขายังไม่เข้าเขายังไม่ตั้งใจแบบ
อ๋อยังไม่เข้าวงการ
เออยังไม่ได้เข้า
ยังไม่เข้ายังไม่ได้
นี้
วงการ
ตั้งใจดูว่าแบบเป็นใครอะไรยัง่ไงคนแรกนะครับผมคิงส์ลีย์โกคู
ใช เอ๊ะ
พี่แป้งบอกว่าเล่นมุกด้วย เตรียมเลย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
รอแห้งเดียว
เมื่อกี้เหมือนเหมือนหน้าพี่แป้งแบบ อะไรวะ คนแรกก็คือคิงลี่โกสคูแฮ่คิงลี่สโกมันนะครับผมเป็นปีกทีมชาติฝรั่งเศสนะครับที่อยู่อะคาเดมี่
ยิ้มชอบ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 
ถูกใจถูกใจเป็นปีกทีมชาติฝรั่งเศสที่อยู่อะคาเดมี่ของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ
ถูกใจ ครับ
ก็อยู่มาตั้งแต่อายุแปดขวบเลย
อืม
พอเขาอายุสิบเจ็ดครับก็เริ่มแบบเป็นที่จับตามองของแบบทีมว่าแบบเฮ้ยคนเนี้ยจะเป็นอนาคตของทีมได้เป็น wonderkid ที่จะก้าวขึ้นมาช่วยสโมสรได้ แต่ในยุคนั้นนะครับทีมก็ยังอยู่ในยุคที่แบบต้องพึ่งพาซูเปอร์สตาร์นะครับเซ็นเข้ามาปุ๊บทำให้โอกาสที่จะได้ฉายแสงเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับผมทั้งที่ฝีเท้านะครับเป็นที่จับตามองของทีมอื่นๆมากมาย จนกระทั่งพอสัญญาใกล้หมดนะครับโกมันครับก็เริ่มอยากย้ายทีม
อ่า
แม้ว่าปารีสนะครับจะเสนอสัญญาอันใหม่ให้ก็แบบเฮ้ยอยากอยากให้อยู่ต่อนะ แต่ว่าแบบคิงส์ลีย์ก็เลยคิดแบบโอ้โหเนี่ยซูเปอร์สตาร์เต็มทีมอะไรเงี้ย
ออกดีกว่ายังกลัวไม่ได้เล่นเนาะ
ทำ ใช่แบบ ใช่อยากอยากเล่นเงี้ยเด็กกำลังโตเงี้ยต้องพัฒนานะครับผมจนสุดท้ายนะครับคิงลีย์โกมันครับก็ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับทีม และเลือกที่จะไปอยู่กับยูเวนตุสแบบไร้ค่าตัวนะครับในปี สองพันสิบสี่
อืม
ก่อนที่ประมาณปีเศษๆนะครับเขาก็จะย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับอยู่แบบแค่ปีนิดๆเองกับยูเว่แล้วก็ย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นซึ่งตอนนั้นนะครับพอเขาไปอยู่กับบาเยิร์นนะครับก็ได้โชว์ฟอร์มแบบยอดเยี่ยมมากเลยนะครับแถมยังพาทีมครับสร้างดราม่าครับน่าจดจำไว้ในปี
อ่า
สองพันยี่สิบ นะครับฝากรอยแผลไว้กับปารีสแซงต์แชร์แมงนั่นก็คือตอนที่ตอนนั้นชิงแชมป์ ยู ซีแอล
อ่า
ก็คือเด็กปั้นของเขาเองของปารีสเนี่ยได้มาทำประตูใส่ทีมตัวเองครับ
และปารีสเป็นปีแรกด้วยที่เข้าชิง
ใช่โอกาสที่จะได้เป็นแชมป์ในปีแรกของ
อ่า
ยู ซี แอล ก็ โดนเด็กของแบบ academy ตัวเองครับยิงเข้าไปทำให้บาเยิร์นมิวนิกนะครับสามารถคว้าชัยไปได้นะครับเอาชนะปารีสไปหนึ่งประตูต่อศูนย์และปีนั้นนะครับก็บาเยิร์นมิวนิกก็สามารถคว้าแชมป์แบบ
พังลง ตัวเอง
triple แชมป์ได้เลย
โอ้ว่าแสบมากๆเลย
ใช่ครับอย่างคนแรกครับคิงส์ลีย์โกมันครับผม
คนที่สองนะครับอาเดียน ลาบิโอกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสที่เข้ามาโตกับอะคาเดมี่ของปารีสแซงต์แชร์แมงตอนอายุสิบห้าปีพี่แป้งตอนสิบห้าพี่แป้งทำอะไรอยู่
อืม ครับ
ดูดน้ำหวานจากดอกเข็มอยู่
หุย
มสามพี่ยังดูอยู่อีกเหรอ
ผม
แล้วไม่มีอะไรทำไงตอนนั้นอยู่ต่างจังหวัด
แล้วบีกับสิบห้าทำอะไรอยู่
เรียนอยู่ประมาณมสองมสามแล้วก็ช่วงนั้นติดเกมด้วย
เหรอเกมอะไรอ่ะ
ฟีฟ่าออนไลน์สามตอนนั้น
อ่าเปลี่ยนชื่อแล้วเป็น
อ่า
เอฟ ซีออนไลน์แล้ว
เป็น เอฟซีออนไลน์ตอนนี้นะครับ
นั้นเติมไหมเติมเยอะไหม
ไม่เติมเลยผมเป็นสายฟรีแบบว่าไม่มีตังค์เติม
อ๋อแล้วก็เล่นได้
เล่นแบบว่ากิจกรรมใช่ใช้กิจกรรมแล้วก็เล่นแบบใช้ฝีมืออะแต่ก็ไม่ได้เก่งนะ
อ่า
แล้วตอนนั้นจะเติมไหม
ผมเติมครับ
อ๋อเติมเกมเหรอ
เติมครับ เติมเติม
อ๋อเติมคุณเติมเยอะไหม
เติมพอประมาณว่าเรียนต้องเรียนไงก็เก็บค่าขนม
อืม
อืม
อ๋อ
แล้วก็จิกนิดหน่อยจิกเงินพ่อเงินแม่นิดหน่อย
แล้วก่อนมานี่เติมไหม
ไม่ได้เติมครับเพราะผมเลิกแล้ว
อ๋อ
อ่า
แต่ในตัวของลาบิโอนะครับ <laughs> ถือว่าได้รับโอกาสค่อนข้างเร็ว
ครับ
แล้วก็ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเพราะเขาเป็นที่ทักษะดีมากจนน่าแบบว่าจะเป็นอนาคตของปารีสได้เลยพอสัญญาใกล้หมดนะครับปารีสก็พยายามจะต่อนะแต่เหมือนว่าลาบิโอเนี่ยก็แบบลังเลอยู่ไงจะเซ็นดีไหมหรือจะอะไรดีไหมเพราะว่าหนึ่งคือเรื่องค่าเหนื่อยสองก็แบบพวกเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่แบบว่ายังไม่น่าสนใจพอ
อืม อืม อือฮึ
แต่ลาบิโอเนี่ยก็แบบเรียกว่าเออ ไม่ต่อก็ได้ทีเนี้ยปารีสเลยจับดองเลย
เออก็คือแบบว่าไม่ได้เล่นเลยเหรอ
จับปารีสกับทีมชุดเล็กเลยทีมสำรองอะไรอย่างนี้เลยทีนี้ก็แบบเรียกมันวุ่นวายไงแล้วก็มีแม่เข้ามา
อ๋อ อืม เออใช่ใช่
คุณแม่ไง
คุณแม่เหรอ
คุณแม่บอกว่ามันทำไม่ถูกต้องนะคะที่ทำกับลูกของแม่แม่รับไม่ได้
ว่า อืม อืมอันนี้คือแม่ราวิวเหรอฮะ
แม่ผมครับ จนทำให้ตอนนั้นน่ะสถานแบบสถานการณ์คือมันแย่ลงแล้ว
อืมฮึ
ก็เลยสุดท้ายก็คือแบบต้องแยกย้ายกันไป
อืม
ลาบิโอก็เลยไปอยู่กับยูเว่แบบไร้ค่าตัวในปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ช่วงหนึ่งมีข่าวกับแมนยูด้วย
อืมถ้าเกิด
ช่วงแบบ ราบิโอป็อกบา
เออวิถ้ามานี่ผมว่ามันเลยนะ
มาเลยข่าวนี่วุ่นวายเลย
มีลงทั้งวันอ่ะไม่ใช่ทุกวันนะ
เด็กดื้อเลยใช่สุดท้ายก็แบบ
อืม
เนาะสัญญาก็ทำให้แบบว่าหลายๆทีมก็คือกังวลในตัวของราบิโอไป
ครับ
และนี่ก็คือคนที่สองนะครับอาเดียนราบิโอ
ครับผม
คนที่สามนะคะก็คือมาโกรอยส์นั่นเองนะคะตัวรุกหน้าหล่อทีมชาติเยอรมัน
อืม
วันนี้หล่อจริงหล่อจริง
อืมเอ้ยตัวนี้หล่อตัวนี้หล่อ
เออเมื่อวาน search ดูหน้าก็หล่ออยู่
โดนใจไหม
แต่ว่าเขาแบบยุคนี่แล้วไง
อ๋อ
เออเราก็อาจจะแบบว่าอาจจะยังไม่ได้
อ่า
อื ม ครับ
ซึ่งมาโกรอยนะคะก็เป็นเด็กปั้นใน academy ของโบรุเซียดอร์ทมุนด์นะคะแต่กว่าจะได้ก้าวเข้ามาเป็นตำนานของเสือเหลืองแกก็พยายามที่จะไปเติบโตข้างนอกนะคะ
อืม อืม
จนแจ้งเกิดในบุนเดสลีกากับอขออนุญาตในสำเนียงนะคะ โบรุเซียมึนเชลกาลบัก
เฮ้ยถูกนะ
เฮ้ย เฮ้ยได้เลย
ถูกว่า ได้ใช่ปะ
ถูก
ใช่ดีเลย
และสุดท้ายความฮอตของเขานะคะก็ทำให้เสือเหลืองเนี่ยตัดสินใจดึงเด็กเก่าคนนี้กลับมาร่วมทัพอีกครั้งนะคะในปี
เออ
สองพันสิบสอง
อืม
แล้วก็ด้วยความที่ร้อยเนี่ยเขาก็รักทีมของเขามากอยู่แล้วนะคะก็ทุ่มเททำทุกสิ่งทุกอย่างจนกลายเป็นทั้งกัปตันแล้วก็เป็นไอคอนของสโมสรได้สำเร็จนะคะ
อืม
แม้ว่าในระหว่างนั้นเนี่ยก็จะมีข่าวกับทีมมหาอำนาจเยอะแยะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกบาร์เซโลนาบาเยิร์นมิวนิกนะคะแต่ว่ารอยส์เขาก็เลือกที่จะอยู่กับทีมต่อไม่ได้ย้ายไปไหนนะคะ
ครับ อืม
จนกระทั่งเมื่อฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สัญญาของรอยส์ฉบับล่าสุดกับเสือเหลืองเนี่ยก็เดินทางมาถึงปีสุดท้ายแล้วก็ด้วยอายุเขาตอนนั้นเนี่ยก็คือ
อืม
สามสาม สามสี่ อายุประมาณนี้ในโลกฟุตบอลนี่คือเขาถือว่าเยอะ
อืม ถือว่า
เลยจุด
เริ่ม
แล้วใช่ไหม
พีคแล้ว
เริ่มจุดพีค
ใช่
แต่บางคนก็ยังแบบว่าเก่งแต่เก๋าอ่ะเป็นแบบ
อ๋อ อ่
อืม
สายเก๋าแล้วอายุประ
อาจจะ
า
มาณเนี้ย
วิ่งน้อยลงแต่ใช้
อ่า
ใช่
คลาสมากขึ้น
ใช่
อ่าก็คือช่วงนั้นเขาก็อยู่ที่สามสาม สามสี่
ครับ
บวกกับสภาพร่างกายของเขาที่อาจจะไม่ได้สมบูรณ์เหมือนเดิมก็ทำให้เสือเหลืองเนี่ยตัดสินใจไม่ต่อสัญญานะคะแล้วก็ทำให้รอยส์
อืม
อำลาทีมไปอยู่กับทีม แอล เอ Galaxy แบบไร้ค่าตัวในปี สองพันยี่สิบสี่
อืม
ซึ่งก็ทำให้แฟนเสือเหลืองเนี่ยหลายคนออกแนวแบบหน่อย
ใช่ใช่เพราะเขาเป็นตำนานเนี่ยแบบ
อืม
อืม
ใช่
แฟนๆรักอ่ะแบบคนที่ไม่ได้เชียร์ดอร์ทมุนด์โดยตรงเขาแบบ
เรายังเป็นกำลังใจให้เขาเลยเนาะ
ใช่เราอยากให้เขาได้แชมป์อะปีนั้นอ่ะ
ใช่
อืมก็คือหน่อยที่ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับตำนานแบบนั้นนะคะแต่ว่าตัวของรอยเองเขาก็
อืม
มันมันก็ออกแนวน่าเศร้าเหมือนกันนะที่เขาต้องอำลาสโมสรที่เขารักไปแบบนั้นนะคะแต่ว่า พอเขาไปอยู่กับ แอล เอ เขาก็ได้แชมป์ลีก
อ่าเอ็ม
อืม
แอล เอสครับ
เอ็ม แอล เอส Cup อ่าซึ่งเป็นแชมป์ลีกแรกของชีวิตเขาในการค้าแข่งด้วย
โห
อืมใช่เนี่ยน่าเสียดายนะแบบเขาอยู่กับดอร์ทมุนด์มาตั้งนานอ่ะถ้าสัก
ใช่ รัฐมน
อืม
ถ้วยก็ยังดีเนาะแต่ว่าเขาไม่สามารถคว้าแชมป์กับทีมที่เขารักแล้วเป็นตำนานได้
ใช่ แต่ก็ถือว่าได้ถ้วยครับไปลอง
อืม
<laughs> ไปคลอง
อ้าว
ไปลองแล้วก็ไปคลองไง
เออ
ไม่ได้
เอาใหม่เอาใหม่
เอานี่แหละใช้ได้
อ่ะนะครับนั่นก็คือคนที่สามนะครับมาโกรอยส์นั่นเองนะครับผม
คนที่สี่นะครับสตีฟแม็กมานามานปีกทีมชาติอังกฤษที่เคยเติบโตมากับการเป็นเด็กเยาวชนของหงส์แดงลิเวอร์พูลเข้ามาอยู่กับทีมตอนอายุ สิบหก ปี ก่อนที่ไม่นานก็ได้รับโอกาสให้เล่นกับทีมชุดใหญ่ ซึ่งทักษะและฝีเท้าของแม็กกาเนี่ยถือว่าแบบดีเยี่ยมเลย จนแบบเป็นกำลังหลักให้กับทีมได้อย่างรวดเร็ว และก็กลายเป็นหนึ่งในขวัญใจของแฟนหงส์ในยุค
อืม
เก้าสิบ
อุ้ยยุคเก้าสิบนี่คุณเกิดทันไหม
ตอนนั้น ผมเกิด เจ็ดสิบ แต่ผมกลับไปในท้องแม่ใหม่
อ๋อ อ๋อ reverse กลับมาไปฟึบ
ใช่
กลับไปเริ่มต้นใหม่แบบยังยังยังไม่อยากเกิดอ่ะก็เลยกลับเข้าไป
ใช่ ก็เลยกลับไปก่อนแล้วค่อยมาออกตอนปี เก้าสิบแปด ใช่พี่แป้งตอน
อ๋อ
เก้าสิบ พี่แป้งทำอะไรอยู่
น่าจะยังอยู่กับพ่ออยู่
อ๋อเหรอ
โอ้ย
แต่ว่าพี่เกิดเก้าห้ามันถือว่าอยู่ในเก้าสิบป่ะ
เก้าสิบ ตอนกลางเฮ้ยพี่แป้งเกือบสามสิบแล้วเหรอเนี่ย
<laughs> ไม่เกือบเราสามแล้วไม่ได้สองพันยี่สิบห้า
สามแล้วเหรอโอ
สาม้สิบเต็มเดือนสิงหาแล้วกันอะเออ
อ่
เออ
ขอขอยี่สิบเก้าหน่อย
าแล้วจาก จากบิ๊กอะตอนนั้นก็ยังไม่ไม่
ผมยังไม่เกิดเลยผมอีกหลายปีกว่าจะเกิดครับ
ไม่เกิดเนาะ โอเคซึ่งด้วยความที่เขาเก่งและความเท่ของแกเนี่ยคือแกหล่อมากเลยถ้าบิ๊กก็มาดูย้อนดูรูปนะ
อืมได้เดี๋ยวผมไปดู
ใช่จนกระทั่งในช่วงปลายปี เก้าสิบ ประมาณปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ
อืม
แม็กก้าคือสัญญาใกล้จะหมดลงและลิเวอร์พูลเองก็แบบพยายามจะเดินหน้าต่อสัญญาแต่มันก็แบบไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่ซึ่งทางลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็ไม่อยากจะเสียสตาร์คนนี้ออกไปฟรีๆ เลยมีการเจรจาเกิดขึ้นกับทางบาร์เซโลนา
อืม
ซึ่งตอนนั้นบาร์ซ่าก็แบบว่าสนใจเหมือนกันแต่สุดท้ายบาร์ซ่าก็ไปได้ตัวของริวัลโดมา
อ่า โอเค
ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยดีลนั้นก็ล่มไปนะครับ
ครับ
ซึ่งเมื่อขายไม่ได้เนี่ยพวกเขาก็พยายามจะต่อสัญญาแต่ก็มาถึงทางตัน
อืม อ๋อ
ในตอนนั้นแม็กก้าก็แบบว่าต้องการออกไปหาความท้าทายใหม่ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสโมสรเรอัลมาดริดที่แบบว่าถือว่าเป็นเต้ยใน
โอ้
ยู ซี แอล ไหม
แบบใครก็อยากไปกับอยู่กับมาดริด
ใช่สุดท้ายก็ไปในปี
อืม
หนึ่งเก้าเก้าเก้า
ครับ
ซึ่งทำให้ตอนนั้นเนี่ยแฟนหงส์รู้สึกแบบโกรธมากๆเพราะว่าไม่มีค่าตัวด้วยไง แล้วก็เสียแบบสตาร์ในวัยที่พีคๆไปด้วย
อืม อ๋อ
ใช่ซึ่งพอแม็กก้าไปมาดริดนะครับก็แบบได้คว้าแชมป์สมใจเลย
อืม
ได้แชมป์ ยู ซี แอล ถึงสองสมัย ลาลิก้าสองสมัยในช่วงสี่ปีที่อยู่ในถิ่นของซานติอาโกเบอร์นาเบลนะครับ
โอ้นี่ถือว่าแบบว่าออกไปแล้วแบบประสบความสำเร็จเลยนะ
ใช่ซึ่ง
แต่ว่า
ล่าสุดก็มีไงเทรนต์
เออใช่
ที่แบบว่า story คล้ายๆกันสุดท้ายก็แบบเลือกเรอัลมาดริดเนาะน่าจะไม่พลาดแหละ
ใช่ใช่แล้วก็ อวยพรขอให้เทนประสบความสำเร็จกับมาดริดแล้วกันนะครับผม
ใช่ ไปได้ดีนะ
อืม <laughs> เฮ้ยผมว่าเขาได้ไปน่าจะไปได้ดีนะ
น่าไปได้ดีแหละเพราะว่าแบบไม่น่าเป็นตัวจริงหรอกไม่น่าต้องแข่งกับใครอ่ะเพราะว่าแบบก็คือไปเติมแบ็คขวาเลย
ใช่ ใช่ ใช่
ใช่ครับ
ก็ขอให้เทนโชคดีนะครับอืม
บ๊ายบาย
คนที่
หืม
อะไรไปเลย
ใครตายเนี่ย
เฮ้ยในขนาดนั้นผมแปลงแล้ว
อ่าอ๋อโอเคแฟงเมื่อเช้าเหรอ
แปลงเมื่อวานอ่ะ
เฮ้
คนที่ห้านะครับผมอารอนแรมซี่นะครับผมอารอนแรมซี่
อ่า
คือกองกลางทีมชาติเวลส์นะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยแรมซี่นะครับเป็นเด็กปั้นของคาร์ดิฟซิตี้แต่ว่าอาร์เซนเวนเกอร์นะครับเซ็นเขามาร่วมทีมตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด เลยด้วยค่าตัวประมาณ
อืม
สี่จุดแปด ล้านปอนด์ด้วยความที่เขานะครับเป็นดาวรุ่งพรสวรรค์สูงเทคนิคดี vision ดีนะครับผมช่วงแรกนะครับก็ยังถูกปล่อยยืมบ้างอะไรบ้างแต่พอกลับมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของอาร์เซนอลครับแรมซี่ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณนึงเลยนะครับกว่าแบบจะเข้าที่เข้าทางจะเล่นกับทีมได้นะครับผม
ครับ อืม
จำได้ว่ายุคนึงนะครับแรมซี่เนี่ยเคยมีแบบว่าถ้าเกิดแรมซี่ยิงประตูได้เนี่ยจะมีแบบบุคคลสำคัญของโลกอ่ะ
คนดังเสียชีวิต
ใช่คนดังอ่ะเสียชีวิตลงพี่แป้งเคยได้ยินไหม
ใช่แป้งรู้ไหม
อืม
แบบสมมติถ้านักเตะคนนี้ยิงได้เนี่ยจะมีแบบว่าวันถัดมาอะไรอย่างเงี้ยคนดังจะเสียชีวิต
อ่ะ ใช่
มีเช่นไหม
มีมีแบบอย่างอย่างเช่นแบบสมมติถ้าแรมซี่ยิงปุ๊บเนี่ยพี่กุ๊กเนี่ยไปก่อนเลย
อ๋อไปทำงาน
ใช่ใช่ไปทำงานแบบ
แต่
เออ
จะดังขึ้นเปี้ยง
มันต้องเป็นบุคคลสำคัญของโลกนะ
ก็คือแบบสำคัญเพราะเขาไม่
สำคัญนะ
ใช่ไหม
ได้ใช่
แกเป็นเหมือนแบบ top หนึ่งของประเทศไทยนะ influ ฟุตบอลประเทศไทยนะพี่กุ๊กเนี่ย
อืม
ของโลกเขาบอกของโลก
โลกผมอะ
ใช่โลกของพวกเราเองอ่ะ
โลกของพวกเรากุ๊กที่หนึ่ง
ใช่ที่ที่มีกันอยู่แค่เนี้ยอืม
เออก็ถือว่าได้เออก็
ใช่พี่ผมเป็น
ใช่
ถือว่าได้ก็ได้
ที่หนึ่ง
แต่นั่นก็เป็นแค่ทฤษฎีสมคบคิดนะครับแบบว่าคิดว่าแรมซี่ยิงปุ๊บเนี่ยจะมีการที่แบบบุก
เหมือนเป็นจังหวะแหละ
เออมันเป็นจังหวะที่แบบอืมทุกอย่างมั่นลงตัวเขาก็เลยแบบจับมาคิดกันแบบว่าอะไรอย่างนี้แต่ในฤดูกาล
ใช
สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ นะครับผมแรมซี่นะครับก็ระเบิดฟอร์มนะครับจนกลายเป็นกำลังหลักครับแถมนะครับยังเป็นคนยิงประตูนะครับให้กับอาร์เซนอลครับคว้าแชมป์ เอฟ เอ ได้ถึงสองสมัยเลยในรอบชิง
โอ้เป็นประตูชัยเลยนะ
ใช่ก็คือปี สองพันสิบสี่ กับ สองพันสิบเจ็ด นะครับก็ทำให้แรมซี่นะครับเป็นแบบว่าที่รักคนใหม่ของทีมไปเลยนะครับในช่วงนั้นจนกระทั่งสัญญาของเขานะครับกำลังจะหมดลงนะครับตอนแรกครับมีรายงานว่าแบบเฮ้ยเจ้าตัวนะครับใกล้จะบรรลุข้อตกลงกับอาร์เซนอลแล้วครับว่าแบบเฮ้ยเราจะเซ็นสัญญาคุณครับแต่สุดท้ายเนี่ยอาร์เซนอลก็เป็นคนที่แบบว่าเลือกที่จะถอนตัวออกมาเองว่าแบบเออไม่เซ็นต่ออะไรอย่างเงี้ยครับตอนนั้นครับอาร์เซนอลก็กังวลเรื่องค่าเหนื่อยด้วยอะไรด้วยนะครับสุดท้ายเนี่ยแรมซี่นะครับก็ได้ออกไปอยู่กับยูเวนตุสในปี
อ่า
สองพันสิบเก้า แบบไร้ค่าตัวแต่พอไปที่นั่นครับเขาก็ได้รับค่าเหนื่อย สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยนะ
โห
ถือว่าเยอะนะ
เยอะมาก
ใช่แบบออกไปปุ๊บฟรีด้วยแล้วก็
ได้ค่าเหนื่อยเยอะด้วยใช่ครับผม
ได้ค่าเหนื่อย ใช่ อาร์เซนอลก็เลยแบบรู้สึกเสียดายว่าเอ้ย ถ้าเกิดอยู่ต่อก็อาจจะแบบ เป็นกำลังหลักต่ออะไรเงี้ย
แต่ในตอนนั้นแรมซี่ก็อาจจะแบบไม่ได้ถึงขั้น
ไม่ถึงขั้นแบบเป็นตัวแบก
ตัวแบกเนาะ
ใช่แต่ว่าฝีเท้าเขาก็แบบเป็นคนสำคัญของทีมอ่ะไม่งั้นก็ไม่สามารถคว้าแชมป์
ใช่
เอฟ เอ ได้ถึงสองสมัยอ่ะ
ใช่ครับ
ครับผม
คนที่หกนะครับดาวิดอาราบา
ครับ อืม
กองหลังทีมชาติออสเตรียที่ย้ายมาอยู่กับ academy ของพี่เสือตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี แล้วก็ได้รับโอกาสขึ้นทีมชุดใหญ่ได้อย่างเร็วมากนะครับ เริ่มมีบทบาททีมเต็มๆก็คืออายุ สิบแปด ปี
อืม
แล้วก็คือเขาอะโตมากับการเป็นฟูลแบ็กเพราะว่ามีความเร็วจัดจ้าน
ครับ
แถมเกมรับก็แบบทำได้อย่างแข็งแกร่ง
อืม
จนกลายเป็นตัวหลักของทีมยาวและนับวันนะครับยิ่งเพิ่มความครบเครื่องเพราะว่าเล่นเกมรุกได้จบสกอร์ได้ลูกนิ่งเนี่ยจ่ายบอลคือแบบทำได้ดีเลย
อืม ใช่ใช่เพราะว่าตัวเนี้ยในอาราบาเนี่ยผมเห็นใน เอฟ ซี ออนไลน์เนี่ยคือแบบ
ยืนได้ทุกตำแหน่ง
ใช่ในเกมรับ
ในแบบเกมรับแดนหลังกลางลงมาเนี่ย
ฝั่งทางซ้ายอ่ะได้หมดเลย
ใช่นะครับอาราบาเนี่ยพาเสือใต้คว้าทริปเปิลแชมป์ไปถึงสองครั้ง
อืม โอ้
แล้วก็ได้แชมป์อื่นๆนี่ครบทุกรายการที่เขาได้ลงเล่นเลยรวมๆแล้วเนี่ยก็แบบอยู่ยาวๆเป็นตำนานของทีมได้แน่นอนนะครับ
ใช่ ครับผม
แต่พอสัญญาใกล้จะหมดเนี่ย ก็แบบมันไม่คืบหน้าไงแบบไม่ได้มีการแบบคืบหน้าของสัญญา
อืม คุยกันไม่ลงตัวว่าจะไปไงต่อเนาะ
ใช่เพราะเรื่องค่าเหนื่อยไงคือในยุคหลังๆแบบค่าเหนื่อยก็สำคัญนะ
ค่าเหนื่อยนี่เป็นปัญหานะ ใช่
ในการแบบว่าจะรั้งใจให้นักเตะอยู่ต่อ
อืม
สุดท้ายก็แบบอาราบาเลยตัดสินใจให้สัญญาหมดลง
ครับ
แล้วก็ย้ายไปซบกับเรอัลมาดริด
ใช่
ราชาชุดขาวนะครับพร้อมรับค่าเหนื่อยมากกว่าเดิมเกินเท่าตัวประมาณสี่แสนสามหมื่น
โอ้
ยูโร
โหเยอะนะ
เยอะครับผมซึ่งย้ายไปฟรีไม่ว่าเนี่ยมีการจุบตาสโมสรด้วย
ครับ อ๋อ
เลยทำให้แบบมีแฟนที่เสือบางส่วนก็แบบรู้สึกแบบเอ้ยไม่พอใจว่าแบบเอ้ยทำไม
ไม่พอใจ คุณเป็นตำนานบาเยิร์นเลยนะแบบอยู่มานานอ่ะ
ใช่แบบมาจุบกับตา
อืม
และนี่ก็คือดาวิดอาราบา
อืมครับผมคนที่เจ็ดนะครับจิอารุจิดอนนารุมม่าครับผมประตูจอมหนึบของทีมชาติอิตาลีแล้วก็เป็นประตูของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับที่ตอนนี้พาทีมเข้าชิง ยู ซี แอล ด้วย
แล้วโชว์ฟอร์มโหดมากนะ
ใช่ในรอบโหในรอบตัดเชือกนี่คือแบบ
ตั้งแต่ตั้งแต่นาริเวอร์พูลนี่คือแบบชัดเลย
ใช่เป็นแบบเรียกว่าคนสำคัญของทีมเลยจุดเปลี่ยนเลยอ่ะเป็นจุดเปลี่ยนให้ทีมแบบ
ใช่เลย กับปืนใหญ่ก็เซฟเยอะ
ใช่แล้วก็รอลุ้นนัดชิงว่าจะเป็นยังไงนะครับผมที่ต้องบอกเลยว่าเคสการย้ายทีมฟรีของเขาเนี่ยดอนนารุมม่าเนี่ยแบบเพราะเป็นดราม่าเลยเพราะจิโจ้เนี่ยเป็นดาวรุ่งที่เข้ามาอยู่กับเอซีมิลานตั้งแต่อายุ
ใช่ครับผม ดราม่านะ
สิบสาม สิบสี่ เลยเราเห็นเขามานานแล้ว
ครับ
ก่อนที่เขาจะได้รับโอกาสเล่นกับทีมชุดใหญ่ตอนอายุ สิบหก
โห
ก็คือแบบขึ้นเร็วมากเลยนะ
ใช่
ใช่ตั้งแต่อายุ สิบหก ครับในรายการอุ่นเครื่องเมื่อก่อนครับเขาจะมีแบบ ไอ ซี ซี นะครับจับทีมใหญ่มาเจอกันอย่างเงี้ยอืมแล้วทีเนี้ยน้องก็ได้รับโอกาสที่ได้ได้ลงเล่นครับก็คือตอนนั้นได้เจอกับเรอัลมาดริด
อ่า โห
เออซึ่งวันนั้นครับทำได้ดีมากเรียกได้ว่าแบบแจ้งเกิดเลยรู้สึกว่าเก็บ clean sheet ได้ซึ่งหลังจากนั้นครับก็เลยได้รับโอกาสแล้วดอนนารุม่าเนี่ยก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาครับจนแบบยึดตัวจริงยาวๆเลย
อืม
ด้วยความที่แกนะครับเป็นผู้รักษาประตูแบบตัวสูงช่วงแบบช่วงตัวยาวแขนขายาวนะครับผมแถมปฏิกิริยาการยืนตำแหน่งนี้คือแบบสุดยอดมากนะครับผมยิ่งตอนนี้คือแบบระดับ
แขนขายาว
world class ไปแล้วแบบโคตรเหนียวเลยนะครับใช่กลายเป็นนักเตะนะครับที่แบบว่าเป็นความภาคภูมิใจของทีมแล้วก็เป็นแบบคิดว่าจะอยู่กับทีมแบบยาวนานแน่นอนใช่แบบเป็นตัวหลักแน่นอนจนกระทั่งนะครับในฤดูกาล
ใช่แบบเหนียวมาก เป็นอนาคตแล้วล่ะ
สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่ที่สัญญาของเขานะครับกำลังจะหมดลงซึ่งมิลานแบบแน่นอนว่าแบบเฮ้ยเขาต้องการแบบให้
ต่อสัญญาอยู่แล้ว
แบบให้ตัวนี้อยู่เลยแบบเพราะเป็นตัวสำคัญนะครับแต่การเจรจาครับมันก็ยืดเยื้อมากๆครับโดยเฉพาะแบบอย่างยิ่งก็คือแบบการที่ดอนดอนนารุม่าเนี่ยมีเอเจนต์อย่างเอ่อมิโนไลโอล่านะครับเอเจนต์คนดังนะครับผมยิ่งทำให้แบบทุกอย่างมันแบบจบกันได้ยากมากแบบมันยิ่งแบบคุยกันยากอ่ะ
อ่า เพราะว่าแกแบบอยากจะให้เรียกว่าผลประโยชน์กับนักเตะ
เคี่ยว คุยกับนักเตะใช่
มากที่สุดก็เลยแบบว่าเกิดการแบบ
ใช่
ดิวคุยกันยาก
อืมแบบคุยกันยากแล้วสุดท้ายครับดอนนารุม่าครับเลือกที่จะปัดข้อเสนอของมิลานหมดเลยนะครับก็เลือกที่จะปล่อยสัญญาให้หมดลงเลย
อืม
สุดท้ายก็ย้ายไปซบกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแบบไร้ค่าตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมโดยในช่วงท้ายของฤดูกาลครับก่อนที่เกจะย้ายเนี่ยแฟนๆก็รู้ว่าดอนนารุม่าเนี่ยแม่งแบบไม่ต่อสัญญาแล้วเงี้ยต่างก็แบบทุกคนก็แบบด่าดอนนารุม่าแบบเฮ้ยไอ้หน้าเงินอะไรเงี้ยแบบว่าเฮ้ยทำไมคุณไม่เลือกที่อยู่กับเราคุณแบบอ๋ออยากได้เงินเยอะใช่ไหมแบบถึงย้ายไปอยู่กับปารีสเนี่ยแบบสุดท้ายนะครับดอนนารุม่าเนี่ยก็ไม่แคร์ครับไม่สนใจก็ผมผมจะไปปารีส
น่าต่อสัญญาแล้ว อ่า ให้แบบแฟนมิลานก็ด่าไป
ใช่แฟนมิลานก็ ด่าแต่ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ชอบดอนนารุม่าเลยครับผม
ครับ
คนที่แปดนะครับโซแคมเบลนะครับเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษนะครับที่บอกเลยว่าคนนี้เนี่ยโอ้โหมีแบบ
ดราม่ามากๆใช่
เป็นตำนานจูดาสอะ ที่ทำให้แบบ เรียกได้ว่าเป็น iconic ของเรื่องนี้เลยนะครับคุณเป็นคนทรยศเป็นจูดาสจนถึงทุกวันนี้เลยพอบิ๊กโซนะครับเป็นเด็กปั้น
อ่า
academy ของทอตแนมฮอสเปอร์นะครับอยู่กับทีมมาตั้งแต่แบบอายุ สิบสี่ สิบห้า
ใช่
ก่อนที่จะได้รับโอกาสเล่นกับทีมชุดใหญ่นะครับซึ่งแกก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยโซแคมเบลเนี่ยครับใช้เวลาไม่นานนะครับก็กลายเป็นตัวหลักตัวสำคัญของทอตแนมฮอสเปอร์นะครับแล้วก็กลายเป็นเซนเตอร์ตัว top ๆของศึกพรีเมียร์ลีกเลยแล้วก็เป็นกัปตันทีมด้วยในปี สองพันหนึ่ง เรื่องที่เกิดขึ้นครับก็สัญญาของบิ๊กโซครับกับทีมใกล้กำลังจะหมดลงนะครับการเจรจาต่อสัญญาออกไปนี่แบบไม่คืบหน้าเลยแบบคุยกันไม่ลงตัวนะครับเพราะเรื่องค่าเหนื่อยอีกแล้วค่าเหนื่อยนี่สำคัญนะเห็นแบบ
ใช่ ใช่
เกือบทุกคนเลยที่แบบต้องย้ายออกไปเนี่ยเพราะแบบเรื่องค่าเหนื่อย
ไอพี่แป้งเนี่ยค่าเหนื่อยมีปัญหาไหมช่วงนี้ กับกับที่ทำงานกับพวกเราเนี่ย
อืม
ค่าเหนื่อยไม่มีปัญหามีปัญหาตรงที่การ
อืม
manage
อ๋ออันนี้เป็นปัญหาที่เราแล้ว
อ๋อ
ปัญหาที่เรา
ที่เราแหละแต่ถ้าค่าเหนื่อยเพิ่มให้ก็ดีเนาะ
อ๋อ
ก็ดีถ้าเพิ่มได้ก็ดีค่ะ
ใช่ใช่ อืมเดี๋ยวเอ้ยแต่ว่าทุกทุกทุกปีนี่ก็คือผมได้ยินมาว่าบริษัทเรานี่คือโบนัสเบิ้ลทีแบบเป็นแบบสิบยี่สิบเดือนเลยนะ
เหรอ
ใช่
ได้มาเป็นกล่องเลยรอบที่แล้วอะ
ใช่ใช่แบบโอ้โหบึ้มเลยอะ
อ๋อ
น้ำตาลขึ้นเลยไปเถอะไปไปไป
อืม โอเคถึงไหนแล้ววะ ซึ่งในช่วงท้ายครับของฤดูกาลครับพอแฟนๆก็รู้สึกแบบเฮ้ยเอายังไงว่าแบบไอ้ตัวนี้มันแบบไม่น่าจะต่อกันแล้วก็เลยแบบโดนโห่ใส่โดนด่าว่าไอ้หน้าเงินด้วย
ก็คือคล้ายกับเคสของดอนนารุม่าเลยเนาะ
ใช่ใช่ว่าแบบเอ้ยคุณจะอยากได้เงินเอออยากได้เงินเพิ่มหรอทำไมแบบ
ไอ้หน้าเงิน อ่า
ถึงทำไมถึงไม่ต่อสัญญาสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมโซแคมเบลนะครับก็ให้สัมภาษณ์กับทาง Sky Sport เอาไว้ว่า
เขาเนี่ยจะแบบไม่ได้ไปต่อกับสเปอร์นะแต่เขาจะไม่มีทางไปกับอาร์เซนอลแน่นอน
อ๋อเนี่ยแหละไอ้ประโยคนี้แหละสำคัญเลยที่ทำให้แบบเฮ้ยเชื่อว่าแบบเฮ้ยต่อให้ย้ายต่อให้เสียไปก็แบบ
ใช่ คืออย่างนั้นไม่ไปคู่อริอ่ะ
ใช่ประเด็นมันก็คือนะครับดันมีแค่อาร์เซนอลนะดิที่แบบอยากได้ตัวเขามากเลยอะ
ใช่ ใช่ครับ
มาพร้อมกับข้อเสนอที่แบบดีกว่าเดิมนะครับมาพร้อมกับโปรเจกต์ฟุตบอลในตอนนั้นของอาร์เซนเวนเกอร์มันคือการแบบสร้างทีมในการสู่การลุ้นแชมป์ยังให้สัญญากับโซแคมเบลไว้ว่าแบบ
เอาอยู่กับพวกเขาเนี่ยจะแบบ
อืม
ปกป้องแล้วจะดูแลเหมือนครอบครัวเราเลย
อืมซึ่งจุดนี้ครับก็เป็นจุดที่ทำให้แบบโซแคนเบลนะครับตัดสินใจย้ายเข้ามาอยู่ร่วมทีมกับอาร์เซนอลแบบไร้ค่าตัวในตลาดซัมเมอร์ปี สองพันหนึ่ง
อืม
และสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ถึงสองสมัยโดยหนึ่งในนั้นก็คือแชมป์ไร้พ่ายที่เป็นตำนานจนถึงทุกวันนี้นะครับผม
ก็คือแชมป์ถ้วยทอง
ใช่
ที่ไม่ได้เป็นอะไรกับยาหมองตาถ้วยทอง
อืมแล้วก็เป็นแชมป์ล่าสุดของอาร์เซนอลด้วย
เอ้ยอย่างเราเราสัมภาษณ์พี่ต้นอย่างเงี้ยเขาจะแบบไม่ค่อยโอเคกับตัวแคมเบลเท่าไหร่เนาะแฟนสเปอร์อะแต่กับแฟนนอลคือแบบว่าจะรักเลย
ใช่ ใช่เพราะว่าแบบเหมือนเข้ามาแล้วทำให้ทีมแบบยกระดับเลยอะ
แล้วได้แชมป์ถ้วยทองด้วยไงประเด็นเป็นกัปตันทีมด้วย
ใช่แบบเป็นตำนานใช่ครับผม
คนสุดท้ายนะคะลีโอเนลเมสซี่นะคะ อันเนี้ยถ้าไม่ดูบอลก็ต้องรู้จักแน่นอน
ใช่
ก็คือเมสซี่เนี่ยเขาก็เป็นซุปตาตัวรุกชาวอาร์เจนตินานะคะที่เป็นดราม่าในเรื่องนี้เหมือนกัน
อืม
แต่ดราม่าเนี่ยมันก็คือเหมือนแบบสร้างความปวดใจให้ทั้งตัวเขาและตัวแฟนบอลด้วยเอออันนี้ก็คือเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ
อืม
เราจะไม่บรรยายเนาะว่าประวัติของเขาเนี่ยเป็นยังไง ทุกคนนะรู้อยู่แล้วว่าเขาว่าย้ายมาอยู่กับลามาเซียตั้งแต่เด็ก
ครับ
ทางบาร์ซ่าเขาก็ทำการรักษาดูแลอย่างดีนะคะ แล้วก็เมสซี่เองเขาก็ตอบแทนการดูแลนั้นอย่างยอดเยี่ยมนะคะ เขาเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะที่ดีที่สุดไม่ใช่แค่ของโลกเท่านั้นนะคะแต่เป็นดีที่สุดตลอดกาลคนหนึ่งของโลกฟุตบอล
อืม
อ่ะ
อืม
คว้าบัลลงดอร์คว้าแชมป์คว้าอะไรต่อมีอะไรไม่รู้กี่สมัยต่อกี่สมัย
อืม เรียกได้ว่าแบบได้มาทุกอย่างแล้วเกี่ยวกับโลกฟุตบอลเนี่ย
จนทุกคนเนี่ยคิดว่ายังไงเมสซี่ก็ต้องอยู่เป็น one club man อยู่เป็นไอคอนของทีมยาวๆ จนเลิกเล่นแน่นอน
อืม
อืมจนช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบ นะคะ
ครับ
ที่สัญญาของเมสซี่อ่ะเหลือปีสุดท้าย แต่ว่ามันก็ยังดูเงียบๆ หลายคนอ่ะก็แอบคิดว่าเอ้ยเมสซี่เขาจะย้ายทีมหรือเปล่า เพราะว่ามันก็มีข่าวหลุดออกมาว่าเมสซี่อ่ะเขาก็เริ่มเหนื่อยกับอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็
อืม
หลายทีมในโลกอ่ะก็คืออยากได้เขาไปร่วมทีม
ครับ
อืม
อ่า
ซึ่งทีมพ่อบอลลบก็อยากได้เมสซี่นะตอนนั้นน่ะ
ใช่แต่
มีมีคุยอยู่
มีคุย
ใช่แต่ว่าเรื่องติดปัญหาเรื่องก็คือขั้นเหนื่อยแหละ
ไม่ติดเรื่องแบบเครื่องบิน
อ๋อเพราะ
ไม่มีตังค์จ่ายค่าเครื่องบินมา
เขาเขาไอ้นี่มาอยู่แบบให้เติมทัวร์เหรียญให้
อ๋อ
ใช่ทัก
เขาอะ
อ๋อใช่เอ้ย
มาหาเจ๊ในเพจไงแบบว่า
เท่าไหร่นะ
ช่วยค่าทูแบบบินมาหน่อย
เออ
อ่า
ร้อยทูมั้งประมาณเนี้ย
อ๋อแต่ตอนนั้นเหมือนแบบเจ๊ไม่ได้โอนไปก็เลยไม่มาเลยเหรอ
เจ๊หลับตื่นไม่ทันก็เลยแบบตกเครื่องก็เลยไม่ได้มาทีมพ่อบอลลบน่าเสียดาย
อ๋อ โหไม่งั้น ใช่ไม่งั้นเมสซี่มาเล่นทีมพ่อแล้วเนาะ
เออก็น่าเสียดาย
ใช่
ใช่ค่ะ
เสียดายเสียดายเสียดาย
<laughs> หลายทีมในโลกอยากได้เขาไปร่วมทีม
อืม
แต่ว่าสุดท้ายเมสซี่เขาก็ไม่ได้ย้ายนะคะ แล้วก็เข้าสู่การเล่นในฤดูกาลถัดมานะคะ
ครับ
ซึ่งผ่านไปจนปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนจบฤดูกาลแล้วก็ยังไม่มีการต่อสัญญานะคะ
อืมใช่
เนื่องจากปัญหาด้าน salary cap ที่ไม่สามารถต่อสัญญากับเมสซี่ได้นะคะ แต่ว่าทางบาร์ซ่าเนี่ยเขาก็ยังมั่นใจว่าเขาจะทำทุกทุกวิถีทางในการต่อสัญญาครั้งนี้
อืม
แม้ว่าตอนนั้นก็ก็มีการคุยกับเมสซี่ไปแล้วแหละ เขาเองก็ยอมทำทุกอย่างเหมือนกัน พอใจที่จะอยู่กับทีมต่อนะคะ
อืม
แต่ดันกลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่ทำให้เขาอยู่ต่อไม่ได้อะคือเรื่องการเงิน
อืม
กฎค่าเหนื่อยของลาลิก้าเองนั่นแหละ เมสซี่เขาก็ถึงขั้นยอมตัดค่าเหนื่อยให้แบบต่ำที่สุดเท่าที่กฎจะทำได้แต่ปัญหาของบาร์ซ่าตอนนั้นมันก็ค่อนข้างหนักนะคะ
อืม
จนสุดท้ายพวกเขาอ่ะก็ไม่สามารถที่จะต่อสัญญากับเมสซี่ได้นะคะ
อืม
ทำให้เมสซี่เองต้องอำลาทีมอย่างช่วยไม่ได้ ก็เกิดเป็นซีนที่แบบว่าเสียน้ำตากันหมด
ใช่ ที่มาแถลงข่าวแล้วก็เสียน้ำตา
อืม
อืมทั้งแฟนบาร์ซ่าเองก็ไม่คิดว่าเขาอะจะต้องอำลากับตำนานอย่างแบบแบบนี้อะเออคือมันไม่มีงานเลี้ยงไม่มีซีนลาแฟนๆอะมีแต่เรื่องช็อกเต็มไปหมด
อืม ใช่
แล้วก็เป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงนะคะที่เซ็นเมสซี่ไปร่วมทัพแบบไร้ค่าตัว ก็กลายเป็นหนึ่งในเรื่องที่แฟนๆอะไม่มีทางให้อภัยบาร์ซ่าแน่ๆ
อืม
แล้วก็คาดหวังว่าจะกลับมาลากันดีๆ ให้สมกับเป็นตำนานที่สุดของสโมสรนะคะ แม้ว่าจะกลับมาเป็นรูปแบบใดก็ตาม
อ
อื
ื
ม
ม
ถ้าตอนนั้นจ่าบิ๊กรู้สึกไงที่แบบเห็นข่าวว่าเฮ้ยเมสซี่จะไม่ได้อยู่แล้วอะ
ก็ ร้องไห้นะเอาจริงๆ
เหรอ
ใช่ผมร้องไห้เลย
เพราะว่าเมสซี่จะย้ายทีมเหรอ
ไม่เพราะฟังไม่รู้เรื่องพูดอะไรเอ้ย ไม่ใช่
อ๋อ
เราก็ตามข่าวอยู่แล้วว่าเอ้ยเมื่อไหร่มันจะเซ็นสักทีวะว่าแบบเอ้ย่อะไรเนี่ยทำไมมันยืดเยื้อจนมันหมดสัญญาแล้วด้วยนะหมดสัญญาแล้วก็เหมือนแบบจริงๆแล้วหมดสัญญาก็เหมือนเขาเรียกว่านะเหมือนบาร์ซ่า
ใช
คนเล่นเหมือนมีคนเล่นข่าวกันว่าแบบเฮ้ยบาร์เซโลนาเซ็นนักเตะฟรีเข้ามาหนึ่งคนก็คือเมสซี่เหมือนถึงว่าจะเซ็นเมสซี่ต่อนั่นแหละใช่เพราะว่าตอนนั้นเมสซี่ได้หมดสัญญาลงในในเดือนมิถุนาแล้วแต่ทีนี้ก็มีปัญหาเรื่องการเงิน
อ่าใหม่
แบบว่าค่าเหนื่อยเยอะเกินเงี้ยมันเหมือนมันตันอะบาโตเมวก็เหมือนแบบว่าสัญญาใจกับเมสซี่แล้วก็สัญญาใจกับแฟนๆแล้วว่าอยาก
ใช่
จะทำการเซ็นสัญญาเมสซี่ให้อยู่ต่อให้ได้แต่สุดท้ายมันก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้
อืมตอนนี้ก็ไปอยู่กับอินเตอร์ไมอามี่เนาะ
ใช่ครับก็ไปมีความสุขแล้วอยู่ที่อเมริกา
แบบไปแบบ บ้านเมืองสวยแบบวิวดีเตะบอลชิวๆสนุกสนุกเนาะ
ใช่ ใช่ใช่แบบมีความสุขที่นั่นแหละ
ก็แบบมีไปเยอะนะคอดี้บาร์ก็ไป
ใช่เพื่อนๆแล้วเออ
หลุยส์โซเลสก็ไป
แล้วเพื่อนๆก็ตามไปแบบบูสเกตอะไรเงี้ย
ใช่
เดี๋ยวอนาคตก็อาจจะมีอีกอืม
เดอะบอยไหม
โอ้ยก็ดีนะแต่ก็มีปัญหาเดียวเหมือนกันแหละถ้าไปก็เรื่องค่าเหนื่อยเพราะที่นู่นเขาก็มีเหมือนกันเรื่องค่าเหนื่อย
เอาเหรอ
เพราะว่าแบบจำกัดเพราะเหมือนซูเปอร์สตาร์เนี่ยก็จะได้ค่าเหนื่อยเยอะ
อ่า
ถ้าเดอะบอยเข้าไปอีกก็จะล้นแหละ
<laughs> ล้นละ
อืมใช่
และนี่นะคะก็คือเก้าเด็กปั้นของสโมสรที่ย้ายออกไปแบบไร้ค่าตัวนั่นเองนะคะ
อ่า
ครับผม
ก็แบบว่ามีหลายคนเนาะที่แบบเราทันดูเราก็ไม่ทันดู
ใช่
อืม
ใช่ซึ่งแบบถ้ามีใครแบบมากกว่านี้ก็สามารถเม้นต์มาได้นะ
ใช่ครับตกหล่นใครก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆครับคอมเมนต์กันมาว่ามีใครบ้าง
ใช่
เดี๋ยวให้เจ๊เขาไปอ่านครับ
เดี๋ยวเจ๊จะไปกดหัวใจให้
ใช่เจ๊เป็นคนกดเองด้วย
ใช่ท้ายรายการแล้วอวยพรแฟนๆช่องเจ๊ดำหน่อยครับ
ก็ขอให้ทุกคนนะคะกินอิ่มนอนหลับช่วงนี้หน้าฝนก็ขับรถไปไหนมาไหนก็ระวังด้วยนะคะคนที่ขับรถยนต์นะคะ เวลามันมีน้ำขังข้างถนนอ่ะค่อยๆขับนะคะมันจะไปสาดคนที่อยู่บนฟุตบาทนะคะ
อื ม
ใช่ต้องจับพวงมาลัยแน่นๆด้วยนะเพราะว่ารถมันจะไอ้นี่แบบ
เออ ใช
ใช่
กระชากใช่แล้วก็แบบระวังเรื่องโรคด้วยมา
่ ก็
ใช่
กับฝนนี่ก็แบบเยอะนะไข้หวงไข้หวัด
อืม
ครับ
ช่วงนี้เห็นโควิดกลับมาระบาดแล้วนะ
ใช่
มันเป็นสายพันธุ์ใหม่
เออทุกคนต้องระวังนะคะ
ระวังระวังกันด้วยเนาะ
ครับผม
แล้วก็ พวกเราก็ถึงเวลาที่ต้องลาแฟนๆไปแล้วมีข้อผิดพลาดบ้างก็แบบขออภัยกันด้วยนะครับ
อืม ครับ ครับผม
มันจะลากันแบบทีวีนิดนึงนะทุกคนเพราะด้วยความที่เจไม่อยู่แล้วเราเก่งกันเอ่ง
ใช แบบเออครั้งแรกเนาะที่แบบมารวมตัวกันสามคนเนี่ยถ้าแบบถ้าถ้าแบบว่าให้โอกาสก็เดี๋ยวจะกลับมาอีก
ใช่ใช่ เจ๊ ใช่ใช่
ถ้ามัน work ทุกคนก็เมนนะคะ
เดี๋ยวจะ ใช่
ใช่แต่แบบ
เออ
ถ้าถ้าไม่ work ตรงไหนก็บอกได้ครับเดี๋ยวเราไปปรับปรุงครับ
แต่แบบว่ามันไม่นั่นเรื่องแบบ
เขาเรียกว่าด่าได้แต่อย่าแรง
ติติเพื่อก่อ
ตีเพื่อก่อนนะทุกคน
ติเพื่อก่อนะ
ครับผม
อะไรที่มันดูแบบเล็กๆน้อยๆก็ปล่อยจอยนิดนึง
ใช่
วันนี้นะครับถึงเวลาครับที่พวกเราต้องบอกว่าไปเว้ย